ตอนปุ้ยลุ่ยกับเมฆน้อยแห่งการให้อภัย เช้าวันหนึ่งท้องฟ้าปลอดโปร่งจนเห็นเมฆก้อนขาวลอยละล่อง ปุ้ยลุ่ยมองขึ้นไปแล้วพูดว่าวันนี้อากาศดีจัง เหมาะกับการวาดภาพท้องฟ้าเลย ดักรีบหยิบกล้องขึ้นมาพร้อมสมุดบันทึกส่วนโอ่งกำลังเคี้ยวขนมอย่างอารมณ์ดี แต่แล้วเสียงปัง ดังขึ้น โอ่งเผลอทำสีที่ปุ้ยลุ่ยใช้วาดภาพหกเลอะไปทั่ว ปุ้ยลุ่ยชะงักน้ำตาคลอเบ้า โอ่งพูดเบาๆ เราขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจเลย บรรยากาศรอบข้างเงียบลงเหมือนลมก็หยุดพัด ทั้งวันนั้นปุ้ยลุ่ยไม่พูดอะไรเลย ดักกับโกโก้มองหน้ากันด้วยความเป็นห่วง โกโก้พูดเบาๆ บางครั้งความเสียใจมันเหมือนเมฆสีเทา ถ้าเราไม่ปล่อยมันไป มันจะบังแสงอาทิตย์ในใจเราเอง ดักพยักหน้าแล้วเสนอว่า เราควรหาทางทำให้เมฆน้อยกลับมาขาวอีกครั้ง ขณะเดินผ่านทุ่งดอกไม้ลมพัดแรงขึ้นเมฆบนฟ้าเริ่มรวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่ ฝนโปรยลงเบาๆ โอ่งยืนอยู่ใต้ฝนเงยหน้าขึ้นและพูดว่า บางทีฝนก็คือน้ำตาของเมฆ พอร้องให้เสร็จเมฆก็จะกลับมาขาวเหมือนเดิมใช่ไหม ปุ้ยลุ่ยได้ยินก็ยิ้มจางๆ บางทีเราก็ควรให้อภัยไม่ใช่แค่เพื่อนแต่รวมถึงตัวเราเองด้วย หลังฝนหยุดตกสายรุ้งพาดผ่านขอบฟ้า ปุ้ยลุ่ยยื่นกระดาษให้โอ่ง เราวาดใหม่ก็ได้ขอบคุณที่ไม่หนีไปไหนนะโอ่ง โอ่งดีใจจนตาเป็นประกายขอบใจนะปุ้ยลุ่ย ทั้งสี่หัวเราะด้วยกันอีกครั้ง ดักถ่ายรูปช่วงเวลาหลังฝนตกนี่แหละสวยที่สุดเลย โกโก้พูดปิดท้ายว่า เพราะการให้อภัยทำให้ใจเรากลับมาใสเหมือนท้องฟ้าหลังฝน แง่คิดจากเรื่อง การให้อภัย ไม่ได้ทำให้สิ่งที่ผิดหายไป แต่มันทำให้หัวใจกลับมาสงบ และพร้อมเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง